ผมเชื่อว่าถ้าคุณกดเข้ามาดูคลิปนี้ คุณน่าจะเป็นคนหนึ่งที่กำลังอยากจะออกจากงานประจำหรือ plan ที่อยากจะออกมาเป็นเจ้านายชีวิตของตัวเอง ถูกต้องไหมครับ ผมจะเอามาแชร์ทั้งหมดเลยครับว่าในช่วงเริ่มต้นที่ผมทำงานประจำจนมาถึงจุดนี้ที่มีรายได้ ห้าแสน บาทต่อเดือนได้ ผมทำยังไงให้หลุดออกจากวงจักรหนู nine to five ได้ วงจักรหนูหรือ nine to five ที่ผมพูดถึงก็คือวงจรงานประจำนั่นแหละครับ มันจะไม่มีทางออกมาได้เลย ถ้าคุณมองไม่เห็นว่าคุณต้องออกไปทิศทางไหน มันจะไม่มีทางออกมาได้เลยถ้าคุณไม่รู้ guideline ว่าคุณจะต้องออกไปทำอะไร ถูกต้องไหมครับ และคำถามในหัวส่วนมากของหลายๆคนคือ ก็ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องทำอะไร ก็ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องจัดการยังไง ฉันไม่รู้ว่าฉันจะต้องทำธุรกิจยังไง ทั้งคลิปวิดีโอนี้ผมแชร์ประสบการณ์ตรงของผมทั้งหมด ตั้งแต่ตอนที่ผมทำงานประจำอยู่ แต่ผมอาจจะไม่ได้เล่าทั้งหมดนะครับว่าผมทำงานประจำอะไรมาบ้าง แต่ผมจะเอาที่สุดท้าย และตอนที่ transfer ตัวเองออกมาจากงานประจำมาเป็นเจ้าของธุรกิจ ผมทำอะไรยังไงบ้าง เพื่อให้คุณไม่ล้มเหลวและกลับไปทำงานประจำ ผมเชื่อว่านั่นเป็นความกังวลและความกลัวที่คนส่วนใหญ่กลัวกันเลยว่า ถ้าฉันออกมาทำธุรกิจแล้ว และถ้ามันไปไม่รอด มันจะทำยังไงล่ะ เจ๊งขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ มันอาย มันเขิน มันเสียหน้านะ เพราะว่าถ้าเราทำแล้วมัน fail มันไปไม่ถึงฝั่งฝันแบบที่เราพูดเอาไว้ สุดท้ายก็ต้องหนีกลับไปทำงานประจำเหมือนเดิม แต่ถ้าคุณดูคลิปนี้จบทั้งหมดที่คุณกังวลจะหายไปทันทีครับ เพราะวิธีที่ผมใช้และวิธีที่ผมจะนำเสนอให้กับคุณนะครับ ไม่ใช่วิธีที่สุดโต่ง ไม่ใช่วิธีที่ดูแบบดูบ้าระห่ำหรือดุเดือดนะครับ และที่สำคัญความเสี่ยงไม่มีหรือว่าต่ำมากๆครับ แต่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามันยังมีความเสี่ยงอยู่ ขึ้นชื่อว่าผู้ประกอบการหรือว่าเจ้านายตัวเองครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นฟรีแลนซ์ออกมาหรือทำเป็นธุรกิจขนาดเล็ก ธุรกิจขนาดกลาง เป็น investor หรือว่าอะไรก็ตามครับ ทุกอย่างมีความเสี่ยงเสมอครับ รวมถึงตอนที่คุณกำลังทำงานประจำอยู่ ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันครับ ผมว่าผมพูดมาเยอะมากๆแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ step ของการออกจากจักรหนูกันเลย ขอนิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะไปถึง step นะครับ ผมอยากเล่าให้ฟังก่อนว่าคร่าวๆนะครับ ว่าตอนที่ผมออกมาจากงานประจำนะครับ มันคือตรงกลางเนาะ อันนี้คืองานประจำการออกธุรกิจนะครับ เป็น สาม ที่เนาะ ตอนที่ผมออกจากงานประจำนะครับ ผมไม่ได้ออกมาแบบ take ความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมมีทุกอย่าง support พร้อมเรียบร้อยแล้ว มีธุรกิจพร้อมที่จะทำให้ผม run ต่อได้แล้ว ดังนั้นผมอยากจะบอกคุณว่าอย่าสุดโต่งนะครับ มันมีหลากหลายวิธีมากในการที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ มันมีหลากหลายวิธีมากทำให้คุณเติบโตได้ จงใช้หัวอย่างฉลาด จงใช้สมองของคุณให้ถูกทิศถูกทาง โอเคไหมครับ ตอนผมทำงานประจำนะครับ ล่าสุดผมทำที่โรงเรียนสอนร้องเพลงเนาะ ผมทำธุรกิจควบคู่ไปด้วยนะครับ ผมใช้เวลาหนักมาก ทำงานหนักมากนะครับ จนวันหนึ่งที่ภรรยาผมตั้งครรภ์นะ ผมเลยตัดสินใจลาออกมา เพราะตอนนั้นรายได้ธุรกิจอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ต่อเดือนแล้ว คือมากกว่างานประจำที่ทำแล้วละ สองคนรวมกันประมาณเกือบๆ สามหมื่น แต่ว่าธุรกิจนั้นประมาณ สามสี่หมื่น ผมได้มากกว่านั้นแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจลาออก ผมจำไม่ได้ว่า สามสี่หมื่น หรือ ห้าหกหมื่น นะครับ มัน มันไม่ชัวร์ตัวเลขจริง ก็เลยตัดสินใจลาออกนะครับ แล้วก็มาลุยธุรกิจเต็มที่ อันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ และเดี๋ยวเรามาดู step กันว่ามีอะไรบ้าง ที่คุณจำเป็นต้องเข้าใจและจำเป็นต้องเอาไปทำ ถ้าคุณอยากจะออกจากวังวนจักรหนู nine to five ขั้นตอนที่หนึ่งครับ ทำงานเพื่อเก็บประสบการณ์ไม่ใช่เพื่อหาเงินครับ จงจำเอาไว้เลยว่าตอนที่คุณทำงานประจำอยู่ ผมอยากให้คุณโฟกัสกับการที่คุณต้องเก็บประสบการณ์ให้ได้เยอะที่สุดครับ สิ่งที่ผมเสียดายที่สุดในชีวิตครับ ไม่ใช่การใช้เวลากับงานประจำเยอะเกินไป แต่การที่ผมไม่เคยไปทำงานกับบริษัทที่ใหญ่ ที่เป็นระบบระเบียบ มีแบบแผน มี เค พี ไอ ชัดเจน มีการวางระบบ system ที่ชัดเจน อันนั้นคือสิ่งที่ผมเสียดายมากที่สุด คุณลองคิดดูนะ ตอนที่คุณทำงานประจำคุณได้เห็นวิธีการคิด วิธีการทำแผน วิธีการวางระบบทุกอย่างหมดเลยเว้ย คุณจะรู้ว่าเขาทำอะไรยังไง และคุณออกมาทำของตัวเอง คุณจะสามารถรู้แนวทางและ guideline และทำของตัวเองแบบ adapt apply หรือว่าใช้ ChatGPT ช่วยก็ได้ แต่ผมไม่เคยทำงานบริษัทใหญ่มาก่อนเลย ดังนั้นมันเลยเป็นปัญหาตรงที่ว่าผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องธุรกิจเยอะขนาดนั้น ผมต้องมางูงูปลาปลาคลำหาเอาทำมั่วๆ ผิดพลาดบ้าง ถูกต้องบ้าง ได้ผลบ้าง ไม่ได้ผลบ้างจนสุดท้ายมันก็ไม่ได้แบบดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็สเปะสปะมาตลอด จำไว้เลยว่าผมอยากให้คุณทำเพื่อเอาประสบการณ์ เน้นทำเพื่อโฟกัสประสบการณ์เป็นหลักเลยครับ เงินเข้าใจได้มันเป็นปัจจัยที่สำคัญในชีวิตคุณครับ แต่ถ้าคุณต้องการจะออก loop จาก nine to five คุณต้องโฟกัสที่ประสบการณ์เพื่อเพิ่มสมองของคุณให้คมขึ้น ฉลาดขึ้น เก่งขึ้นในฐานะของคนที่มองแบบผู้ประกอบการ ไม่ใช่คนทำงานประจำ และจำเอาไว้นะว่าคุณต้องเสนอตัวเองนะครับ เสนอหน้าของคุณเนี่ยทำงานทุกงานที่บริษัท offer มาให้ครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ตอนทำงานประจำอยู่นะครับ ไม่ว่าจะงานอะไรก็ตามแต่ผมจะรับหมดครับทำคอนเทนต์ผมเอาตัดต่อวิดีโอผมเอา เขียนแคปชั่นผมเอา วางกลยุทธ์การตลาดผมเอา ยิง ad ผมเอา เซตสตูดิโออัดเสียงผมเอา เซตเวทีจัดงานคอนเสิร์ตผมเอา ผมทำหมดทุกอย่าง คำถามคือเพื่ออะไร นั่นแหละคือโจทย์สำคัญว่าทำไมเราต้องทุ่มเททำขนาดนั้น หรือว่าใช้เวลาชีวิตของเราขนาดนั้นไปทำสิ่งนั้นครับ มันคือเรื่องของการที่คุณจะสะสมและสั่งสมประสบการณ์ เพื่อเอาไปต่อยอดตัวคุณเองครับ คุณอาจจะมองว่า เฮ้ยพี่ ตอนนี้พี่ทำธุรกิจพี่ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสตูดิโอไม่ได้เกี่ยวกับอะไรการจัดเวทีจัดแสงไฟเลยนี่ ใช่ครับ แต่คุณอย่าลืมนะครับว่ากว่าที่ผมจะจัดเวทีเสร็จ ผมต้องใช้วินัยมาก ผมต้องอดทนมาก ผมต้องสู้กับใจตัวเองมากต่อให้เหนื่อยแค่ไหนผมก็ยอมทำดังนั้นขอให้จำเอาไว้ครับว่า คุณต้องทำให้ตัวเองมีประสบการณ์ได้เยอะที่สุดมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าคุณตั้งใจอยากจะออกจากงานประจำมาทำธุรกิจ คือตอนนั้นที่ผมทำงานประจำอ่ะ คุณคิดดูนะว่าผมอ่ะตั้งปณิธานตัวเองเลยว่า ผมหนึ่งคนอ่ะที่จ่ายค่าจ้างผมแค่หมื่นห้าเท่ากับว่าถ้าขาดผมไปคุณต้องจ้างห้าคนมาทำงานอ่ะเออผมเป็นจับฉ่ายมากผมเป็น personal assistant ของเขาได้เลยอ่ะคือทำทุกอย่างในบริษัทหนักมาก เยอะมากและหนึ่งคน overall ครอบคลุมทุกอย่างและ performance ดีด้วยอันนั้นคือที่ผมทำเว้ยณตอนนั้นนะครับ เห็นไหมว่าผมทุ่มทำทุกอย่าง คนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยอย่างนี้ก็ไม่แฟร์ดิคุณทำงานได้เงินเดือนโคตรน้อยเลยแต่คุณทำงานหนักมาก ไม่คุณมองคนละเลนส์กับผมเว้ยคุณจุดประสงค์ที่คุณมองกับผมมองแม่งคนละแบบกันเว้ยผมมองในฐานะที่ผมจะออกไปเป็นเจ้าของธุรกิจ ผมไม่ได้มองในฐานะของคนที่อยากจะทำงานประจำไปตลอดชีวิต ผมหนึ่งคนเหมือนมีทีมงานห้าคนนะครับ ผมทำขนาดนั้น แต่ผมแค่อาจจะไม่ได้ทำงานได้เร็วและกว้างเท่าคนจำนวนที่เยอะกว่าเว้ยแต่สุดท้ายยังไงผมก็ value สูง เพราะผมตัดสินใจเลือกให้ตัวเองมีประสบการณ์ที่เยอะขึ้น และนั่นคือ step ที่หนึ่งที่คุณควรจะต้องทำไม่ใช่เพื่อให้บริษัทเสียดายครับ ไม่ใช่เพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาขาดคุณไม่ได้ ไม่ใช่ แต่เพื่อให้คุณนั่นแหละ คุณนั่นแหละที่จะมีประสบการณ์มากพอ และมีความรู้มากพอ ความอดทนมากพอ ความอึดมากพอ ความอดทนต่อแรงกดดันแรงต้านอะไรต่างๆมากพอ จนตอนที่คุณทำมาทำธุรกิจคุณจะไม่มีข้ออ้างใดๆเลย และนั่นคือสิ่งที่ผมทำ และ step ที่สองครับ คือการที่คุณต้องเรียนรู้และหาความรู้เกี่ยวกับทักษะการหาเงินให้ได้เยอะที่สุดครับทำไมคุณจำเป็นต้องเรียนรู้และหาความรู้เกี่ยวกับทักษะการหาเงิน คุณคิดว่าเพราะอะไรกันไหนลองลองลองทายเล่นหน่อยมา ความจริงก็คือชุดความรู้หลาย ๆ ชุดบนโลกครับ เป็นความรู้ที่ดี การพัฒนาตัวเอง พัฒนาจิตใจ พัฒนาความสัมพันธ์ ความรู้สึก หรือแม้กระทั่ง motivation discipline หรือว่าอะไรก็ตาม เป็นเรื่องที่คุณต้องพัฒนาเว้ย information บนโลกใบนี้มันมีเยอะแยะไปหมด แต่ทำไมผมถึง request ว่าคุณต้องพัฒนาทักษะการหาเงินให้เยอะที่สุด เพราะคุณจะใช้หาเงินเพื่อสร้างธุรกิจและสร้างอนาคตตัวเองเว้ยหนึ่งในกับดักที่คนส่วนมากเป็นและเจอกันก็คือ มโนว่าตัวเองกำลังพัฒนาตัวเองในทางที่ถูกต้อง แต่สุดท้ายยังย่ำอยู่กับที่มาตลอด ผมรู้จักเคสบางเคสครับที่มาปรึกษาผมว่าชีวิตผมไม่ดีขึ้นเลย ชีวิตผมไม่โตขึ้นเลยพอผมถามไปถามมาเลยรู้ว่าสิ่งที่เขาทุ่มเทพัฒนาตัวเองอยู่อะแม่งไม่ได้พัฒนาเงินในกระเป๋าเขาเลยเว้ย บางครั้งคุณกำลังพัฒนาวินัย แต่คุณวอนที่อยากจะมีเงินในกระเป๋าเยอะขึ้น มันก็ไม่ใช่ จริงอยู่ครับที่วินัยมีผลต่อเงินในกระเป๋าคุณแน่นอนแหละมันมีเว้ย แต่มันไม่ใช่ทางตรง มันเป็นทางอ้อม คุณต้องฝึกทักษะในการหาเงินแบบตรงๆเลยครับ คุณต้องบริหารจัดการเงินให้เป็น คุณต้องหาเงินให้เป็น คุณต้องฝึกทักษะเหล่านี้เพื่อทำให้ตัวเองมีรายได้ที่เยอะขึ้น หรือว่าหาเงินได้เยอะขึ้น ไม่ใช่ฝึกอะไรก็ได้ ไม่ใช่อ่านหนังสืออะไรก็ได้ ผมเป็นคนหนึ่งที่เวลา learning อะไรสักอย่างนะครับ ผมจะศึกษาเรื่องการตลาด การขาย จิตวิทยา อะไรพวกนี้เป็นหลักนะครับ ไอ้พวกฮิวใจหลักการพัฒนาตัวเองมันไม่ได้ผิดนะ ผมศึกษาเหมือนกันแต่น้อยครับ ช่วงแรกผมอ่านพวกนั้นเยอะมาก จนวันหนึ่งที่ทำให้ผมรู้แล้วว่า เออว่ะ แม่งเป็นเรื่องของ mindset อันนั้นอะแต่ไอ้ skill set หรือ mindset เรื่องการหาเงินอะแม่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งเว้ย คุณต้องศึกษาอีกเรื่องหนึ่งแล้วมันแยกกันไป แล้วมันมีทักษะอะไรบ้างล่ะที่คุณต้องศึกษา ผม list เอามาให้นะครับ อย่างแรกการขาย การตลาด ภาวะผู้นำ ทักษะการโน้มน้าว และอันที่ ห้า อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับจิตวิทยาครับ ห้า ทักษะนี้จะทำให้คุณมี influence ที่ดีที่เก่ง สื่อสารที่คม โน้มน้าวคนได้เก่ง ปิดการขายได้เก่ง หาเงินได้เก่ง ย้ำนะครับ การขาย การตลาด ภาวะผู้นำ โน้มน้าว จิตวิทยา ทั้ง ห้า ข้อนี้คุณจำเป็นต้องเรียนรู้ วงเล็บด้วยว่าเชิงลึกครับ deep learning ละเอียดละเอียดลึกๆ เหตุผลมันคือคุณจะได้เก่งและเชี่ยวชาญในสิ่งนั้นมากพอ จนทำให้คุณสามารถทำมันเป็นนิสัยหรือสันดานของคุณครับ คุณจำเป็นต้องรู้ลึกครับ และทำให้เยอะ คุณจะกลายเป็นคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นโดยอัตโนมัติครับ และนี่คือขั้นตอนที่สอง คือการเรียนรู้ทักษะการหาเงินแบบเชิงลึก ผมขยายความให้แต่ละข้อเพิ่มนิดนึงแล้วกัน เผื่อคุณจะงง การขายจะช่วยทำให้คุณปิดการขายคนตรงหน้า one to many แบบจำนวนคนเยอะๆได้ โทรคุยได้ พิมพ์ผ่านแชทได้ จะช่วยทำให้คุณหาเงินได้ครับ การตลาดจะช่วยเพิ่มเงินในกระเป๋าให้คุณเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้นได้ครับ เพราะว่าผู้นำจะช่วยทำให้คุณมี influence หรือ lead คน หรือชักจูงคนได้ดีครับ รวมถึงการโน้มน้าวคนอื่น ข้อที่สี่ก็คือจะทำให้คุณสามารถทำให้อีกฝั่งหนึ่งอ่อนละทวยและทำตามที่คุณต้องการได้ และที่ห้าคือจิตวิทยาทุกสิ่งทุกอย่างครับ แต่ช่วยทำให้คุณเข้าใจมนุษย์และได้เปรียบของมนุษย์ได้ สาม ข้อล่างครับ เพราะว่าผู้นำโน้มน้าวจิตวิทยาเป็นมีดนะครับจำไว้นะครับ มีดหนึ่งเล่มถ้าอยู่ในมือหมอ มันจะเป็นการช่วยและรักษาคนครับ แต่ถ้าอยู่ในมือโจร มันจะเป็นการปล้นลักฆ่าและทำลาย และอย่างหนึ่งบนโลกใบนี้ครับ มีจิตวิทยาด้านมืดที่คนใช้กันเยอะมาก บางคนกำลังชักจูงคุณโดยไม่รู้ตัว บางแบรนด์กำลังทำให้คุณซื้อของเขาโดยไม่รู้ตัว บางธุรกิจกำลังทำให้คุณติดกับดักเหล่านี้โดยไม่รู้ตัวและโงหัวไม่ขึ้นครับทำไมผมถึงแนะนำให้คุณศึกษาเรื่องจิตวิทยาโน้มน้าวผู้นำ ถ้าไม่อยากศึกษาทั้งหมดนะครับแนะนำจิตวิทยาสำคัญมาก มันจะช่วยทำให้คุณใช้ชีวิตได้รอบคอบขึ้น และปลอดภัยขึ้น และช่วยทำให้คุณมีอิสรภาพในอนาคตได้ง่ายขึ้นครับ เพราะคุณไม่ต้องเป็นพันธะหรือว่าถูกอยู่ใต้อำนาจของใคร หรือแบรนด์ใด ดังนั้นคุณจะมีสติครับ คุณจะสามารถตัดอารมณ์ตัวเองได้ สมมติเดินเข้าไปในแบรนด์นี้เดินเข้าไปที่ห้างโดนแบรนด์ยั่วโดนอะไรยั่วกันแต่โอ้โหเขาวาง psychology ไว้หมดแล้วเว้ย คุณจะทันตัวเองเสมอครับ และเมื่อคุณเอามา adapt กับธุรกิจคุณเอง มันจะทำให้ธุรกิจคุณนะครับ สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างยั่งยืน และสามารถเติบโตได้แบบมหาศาลมากจริงๆ และนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องใช้เช่นกัน เพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติครับ มันแกะมาจากสมองของมนุษย์ มาถึงสอง step แรกนะครับ ผมให้เห็นภาพง่ายๆเนาะว่ามันอยู่ในขั้นตอนของการที่คุณทำงานประจำอยู่ และทำสองสิ่งนี้คู่ไปด้วย ไม่งงใช่ไหมครับ ตอนนี้เปรียบเสมือนว่าผมกำลังทำงานประจำอยู่ และผมก็ใช้เวลาการอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ หรือว่าเรียนรู้ลงสัมมนาเลยก็ต่างๆครับ ที่เกี่ยวกับห้าทักษะเนี้ยและในขณะเดียวกันตอนที่ผมทำงานประจำในเวลาช่วงเวลางาน ผมก็จะทุ่มเททำทุกอย่างที่ผมสามารถทำได้ เวลาเลิกงานเอาเวลามาทำขั้นตอนที่สองครับ พอเห็นภาพขึ้นไหม ถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราไป step ที่สามต่อ เพราะ step ที่สามนี้เรากำลังจะพูดถึงใน part ที่ว่าคุณจะต้องเริ่ม side hustle ครับ การ side hustle คือการที่คุณเริ่มที่จะวางแผนทำธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจเอามาเสริมครับ โจทย์ที่ยากที่สุดขั้นตอนนี้คือการที่คุณต้องตัดสินใจแล้วว่า คุณจะทำธุรกิจอะไร คุณจะเลือกทำธุรกิจประเภทไหน และคุณจะเลือกทำธุรกิจอย่างไร การ side hustle นี่แหละจะเป็นตัวชี้วัดชี้เป็นชี้ตายของคุณเลยว่าคุณจะไปได้ไกลแค่ไหน คุณจะไปได้มากแค่ไหนแต่ได้น้อยแค่ไหน ซึ่งถ้าคุณอยากได้คำแนะนำที่เป็นลึกนะครับ กลับไปดูคลิปล่าสุดของผมนะครับ ที่ผมแชร์ว่าทำไมเด็กบ้านจนอายุ ยี่สิบหก ปีหาเงินได้รายได้ ห้าแสน ต่อเดือน คลิปนั้นผมจะพูดถึงการทำ business นะครับ หรือว่าการสร้างธุรกิจขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ คุณจะได้เห็นมุมมองที่มากขึ้นครับว่า แล้วถ้าฉันต้องทำ side hustle ฉันจะทำอะไรดี โดยในคลิปนั้นผมก็จะแยกประเภท Product กับ Service ไว้นะครับ ก็ที่แบบมันใช้ทุนกับไม่ใช้ทุน ผมก็จะ cheer up ว่าเลือกสิ่งต่างๆ หรืออะไรก็ได้ครับที่คุณถนัด แต่ถ้า request ที่สุดคือการที่คุณไม่ต้องใช้ทุนเลย อันนั้นจะดีที่สุดครับ เพราะว่ามันจะทำให้คุณไม่ต้องเสียเงินในการลงทุนกับธุรกิจ และคุณจะไม่มีความเสี่ยง หนึ่งในนั้นคือการที่คุณเอาทักษะที่คุณมีครับ skills ไปทำเป็น service base หรือว่า product base ก็ได้นะครับ service base หมายถึงว่า เช่นคุณตัดต่อเก่งใช่ไหม คุณอาจจะไปรับตัดต่อครับ ในช่วงแรก รับตัดต่อ รับตัดต่อจนมันเริ่มโหลด คุณเริ่มรับทีมงานหรือว่า outsource คนมาตัดเพิ่ม และสุดท้ายทำเป็นเอเจนซี่ก็ได้ หรือคุณมีความรู้เยอะ คุณเก่งบางเรื่องและเก่งเชี่ยวชาญหลาย ๆ เรื่องมาก คุณอาจจะไปเขียนหนังสืออีบุ๊กขายครับ ก็ได้เช่นกัน ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ว่าคุณขายอะไร แต่ผมอยากจะ cheer up คุณมาก ๆ ว่าอยากให้คุณมองตลาดให้ดีครับ ว่าในระยะยาวมันไปได้ไกลแค่ไหน ถ้าคุณเลือกอุตสาหกรรมที่มันเล็กตั้งแต่แรก เวลาคุณไปคุณจะไปได้แค่ไม่ไม่ไกลมากครับ แต่ถ้าคุณเลือกอุตสาหกรรมที่มันใหญ่ตั้งแต่แรกเลย คุณจะไปได้ไกลมากๆครับ คุณจะไปได้ไกลหลัก สิบ ล้านต่อปี ร้อยล้านต่อปี พันล้านต่อปีก็ไปได้ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกอุตสาหกรรมอะไรครับ และวิธีที่เลือกธุรกิจที่ผมจะ cheer up นะครับ พยายามอย่าเอาความชอบมาทำธุรกิจนะครับ การเอาความชอบมาทำธุรกิจจะทำให้คุณหมด passion ได้นะครับ คุณจะทำให้คุณหมดไฟ จะทำให้คุณหมดความหลงใหลกับมัน เพราะปัญหามันเยอะ เพราะมันจะเจอตอเยอะมาก เจอนู่นเจอนี่ เจอสารพัดสิ่งทุกอย่างเต็มไปหมดเลยครับ แล้วมันทำให้คุณหมด passion กับมันได้ ให้คุณเลือกธุรกิจที่ใช่ครับ ธุรกิจที่ใช่คือธุรกิจที่สามารถเลี้ยงปากท้องคุณได้ ทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ ทำให้คุณมีชีวิตที่แบบครบบริบูรณ์ขึ้นได้ และทำให้ครอบครัวคุณถูกยกสูงขึ้นได้ นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าธุรกิจที่ใช่ครับ นั่นแหละแบบที่ผมบอก อยากให้เลือกธุรกิจที่ใช่ ไม่ใช่ธุรกิจที่ชอบ มันไม่ผิดนะครับ อันนี้เป็นเป็นจริตส่วนตัวผมนะ ย้ำว่าจริตส่วนตัวไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ และผมอยากให้คุณหยุดคลิปนี้สักแป๊บหนึ่ง และเลือกครับว่าคุณจะทำอะไร อย่าเพิ่งคิดว่าฉันจะทำได้ไหม ฉันจะไปต่อได้หรือเปล่า ฉันจะ work ไหมหรือว่าอะไร คิดเยอะมาก สุดท้ายมันจะเลือกไม่ได้ครับ ผมเชื่อว่าหยุดคลิปวิดีโอนี้แล้วลองเขียนหน่อยครับว่าคุณเก่งอะไร คุณตัดต่อได้ คุณทำรูปได้ หรือว่าคุณทำอะไรได้ ก็เขียนมันออกมา และเอาสิ่งนั้นนะครับ ลองไปดูว่ามันจะสามารถหาเงินยังไงต่อได้บ้าง เช่นฉันชอบวาดรูป คุณไปรับวาดรูปได้ไหม ชอบตัดต่อรูป ไปรับตัดต่อรูปได้ไหม ชอบแปลภาษา คุณมีทักษะการแปลภาษา คุณฟังอังกฤษเป็นนะ เฮ้ย คุณไปรับแปลภาษาได้ไหม มันมีหลากหลายมากเว้ย อย่าเพิ่งเอาปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวนะครับ คุณเอาตัวนี้เป็นตั้งต้นก่อนว่าคุณจะทำธุรกิจอะไร และมันจะช่วยทำให้คุณใช้เวลากับมันได้มากขึ้นครับ และที่สำคัญเมื่อคุณ set up ธุรกิจได้แล้วนะครับ ไปดูคลิปคลิปก่อนหน้าที่ผมบอกนะ ดูให้จบนะครับ แล้วคุณจะเข้าใจ process หลังจากนี้ ถ้าคุณงงขั้นตอนหลังจากนี้ผมกำลังจะพูด ให้กลับไปดูคลิปนั้นก่อนนะครับ แล้วคุณจะเข้าใจนะครับ เมื่อคุณ set up ทุกอย่างแล้วคุณมี business แล้วที่สามารถเริ่มที่จะหาเงินได้แล้วนะครับ อันนี้ผม skip มาตอนตอนที่คุณยังสร้างกำลังสร้างมาเป็นสร้างแล้วนะครับ ให้คุณใช้เวลาเลิกงานหรือชุกเวลาที่มันว่างของคุณนะครับ ไปกับการทุ่มเทและรีดทำให้อย่างเต็มที่ครับ สมมุติว่าคุณทำงาน เก้าโมงเช้าเลิก ห้าโมงเย็น ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนตีหนึ่ง นับเวลานอนย้อนกลับไป เจ็ด ชั่วโมงให้นอนให้เต็มที่ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะคุณสามารถทุ่มเวลากับการทำธุรกิจได้หรือเปล่า นี่แหละจะเป็นตัวตัดสินแล้วว่าคุณจะกลายเป็นผู้ประกอบการหรือกลายเป็นคนทำงานประจำเหมือนเดิม การทุ่มเทเวลาหลังเลิกงานจะเป็นตัวตัดสินว่าชีวิตคุณหลังจากนี้จะเป็นแบบไหนครับ ผมชอบอันนึงมากที่เขาบอกว่าเวลาคนเรามีเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แยกเป็นแปดเป็นแปด แปด ชั่วโมงนอน แปด ชั่วโมงทำงานอีก แปด ชั่วโมงขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำอะไร และอนาคตคุณขึ้นอยู่กับสิ่งนั้นครับ คุณอาจจะไม่ต้องบ้าระห่ำทำงานถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ เพราะในความเป็นจริงคุณไม่ได้มีอะไรให้ทำเยอะขนาดนั้น แต่คุณต้องทุ่มเทช่วงเวลาหลังเลิกงานคุณอะรีดเวลาให้คุ้มค่าที่สุดใช้ทุกวินาทีให้คุ้มค่าที่สุดในการสร้างธุรกิจของตัวเอง นั่นคือการ side hustle ธุรกิจแล้ว คุณหาลูกค้าจากการโพสต์ในกลุ่ม Facebook จากการในโพสต์ Fastwork หรือว่าโพสต์ Facebook ส่วนตัว Story อะไรก็ตาม คุณรีดลูกค้า รีดทุกวินาทีที่คุณมี รีดทุกเวลาที่คุณมี เอาไปกับการหาลูกค้าให้ได้เยอะที่สุด นั่นแหละจะช่วยทำให้ธุรกิจของคุณเริ่มมีรายได้มากขึ้น และมันจะเป็นช่วงที่คุณจะเหนื่อยมากที่สุด เหนื่อยมากที่สุดจริงๆ เพราะว่าคุณจะไม่มีเวลาใช้ส่วนตัวเลยเว้ย แต่ผมพูดตรงๆนะ เวลาหนึ่งปีอ่ะมันสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้เว้ย มันสามารถเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณได้ เปลี่ยนไปจากแย่ไปเป็นดีจากห่วยแตกกลายเป็นโคตรดีได้หมดเลย มันขึ้นอยู่กับคุณเลือกทุ่มอะไร ถ้าคุณยังติดอยู่ว่าแล้วฉันต้องไปปาร์ตี้กับเพื่อนแล้วฉันต้องไปเล่นกีฬากับเพื่อนแล้วฉันคุณสละได้หรือเปล่า คุณสละเวลาสิ่งเหล่านั้นมาทุ่มกับเพื่ออนาคตของคุณได้หรือเปล่า ผมไม่ได้บอกว่าคุณต้องสละนะครับ แต่ผมทำแบบนั้น และผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าคุณต้องสละเว้ย ถ้าคุณไม่เลือกเชื่อผม คุณใช้เวลาอันน้อยนิดเวลาสองสามชั่วโมงก็ได้ มันก็ไม่ได้ผิด ทำทุกวันสม่ำเสมอยังไงคุณก็ออกจากงานประจำได้ คุณสามารถทำธุรกิจได้ ผมพูดในมุมของผมเองอะว่าคุณสละได้หรือเปล่า คุณสามารถยอมทุ่มเวลาส่วนใหญ่ที่คุณว่างไปกับการทำธุรกิจหรือสร้างธุรกิจได้หรือเปล่าครับ ถ้าได้นั่นแหละ Side Hustle จะเริ่มสร้างให้คุณมีอิสรภาพในอนาคตและทำให้เป็นธุรกิจได้ แล้วมันจะต่อเนื่องไปถึง step ที่ สี่ คือการที่คุณต้องเริ่ม balance สองสิ่งนี้ครับ balance เรื่องเวลาการทำงาน ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่าคุณต้องทุ่มเวลา คราวนี้แหละมันจะเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายแล้วว่าคุณต้องทำงานประจำ คุณต้องพัฒนาตัวเองข้อที่สองจำได้ไหมครับ คุณต้องเริ่ม side hustle ครับข้อที่สาม แปลว่าในหนึ่งวันคุณจะทำสามอย่างด้วยกัน ซึ่งหนักมาก ทำงานประจำแปดชั่วโมง ทำธุรกิจกับอ่านหนังสือทุ่มเวลาทำครับ การที่คุณเอาเวลาหลังเลิกงานไป side hustle นั่นคือการ output ออกนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ input เลยคุณจะตัน คุณต้องหาความรู้ครับ แล้วผมเอาเวลาไหนไปหาความรู้ ผมจะชอบพกหนังสือหนึ่งเล่มครับ ไปที่ทำงานทุกวัน เวลาไหนไม่มีลูกค้า ผมจะอ่านหนังสือ เวลาไหนที่งานไม่มี ผมจะอ่านหนังสือ เวลาไหนผมไม่ได้ทำอะไรผมจะอ่านหนังสือ ผมจะทุ่มเวลากับการอ่านหนังสือทุกชั่วโมงยามที่ผมสามารถทำได้ครับ และนั่นแหละคือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำ คุณต้อง balance เวลาของคุณให้ดีครับ แต่ที่สำคัญอย่านอนน้อยเกินไปนะครับ เรื่องนึงที่ผมอยากจะติตัวเอง และย้อนกลับไปแล้วผมจะพูดกับตัวเองว่ามึงอย่านอนน้อยเกินไป เพราะมันทำให้สุขภาพแย่เว้ย อันที่สองคือ balance เรื่องของรายได้ครับ ตอนผมทำงานประจำกับแฟนรายได้สองคนรวมๆกันเกือบสามหมื่น เกือบๆนะครับ ตอนที่ผม เริ่ม side hustle ธุรกิจ เป้าแรกที่ผมทำคือ balance รายได้สองอย่างเนี้ยให้เท่ากัน คือรายได้งานประจำกับรายได้ธุรกิจ พอมันเท่ากันปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคืออะไรครับ เราจะมี choice ในการเลือกมากขึ้นกว่าเดิม แต่กับดักมันอยู่ตรงนี้แหละ สมมตินะ เงินเดือนประจำสามหมื่น รายได้ธุรกิจ สามหมื่น มาเป็น หกหมื่น คุณพร้อมที่จะไปต่อหรือเปล่า คุณพร้อมที่จะสละ สามหมื่น นั้นทิ้งเพื่อจะไปเอาเงินที่มากกว่าหรือเปล่าครับ จะเป็นตัวชี้เป็นชี้ตายและชี้วัดเลยว่า คุณจะไปได้ไกลมากแค่ไหนครับ นั่นแหละเป็นตัวที่แบบ โอ้โหสุดๆชี้วัดมากว่าคุณจะเลือกอยู่ที่เดิมหรือจะไปต่อ ส่วนใหญ่นะครับ ผมเจอเนาะเลือกอยู่ที่เดิมครับ เพราะรายได้มัน หกหมื่น แล้วอะเราจะทิ้ง สามหมื่น ไปเพื่อไปเสี่ยงทำไม ผมถึงบอกว่าผู้ประกอบการเป็นอาชีพที่เสี่ยงครับ และที่สำคัญคือ step ข้อที่ห้าครับ เป็นกฎเหล็กสำคัญที่คุณต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ ถ้ารายได้ยังไม่มากกว่ารายจ่าย หรือเหลือมากกว่ารายจ่ายเยอะห้ามลาออก ถ้าสมมุติว่ารายจ่ายคุณนะครับ เงินเดือน สามหมื่น รายจ่าย สองหมื่น นะครับ และรายได้ของธุรกิจ ที่คุณกำลังทำหรือ side hustle อยู่อะมันยังไม่มากกว่ารายจ่ายคุณห้ามลาออกเด็ดขาดนะเว้ย ตอนนั้นที่ผมทำอยู่กับแฟนนะครับ รายจ่ายผมประมาณหมื่นหนึ่งมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณหมื่นสองหมื่นหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทถึงหมื่นสองบาทหนึ่งหมื่นสองพันบาทอะผมตั้งไว้ว่าประมาณสามเท่านะครับสามเท่าของรายจ่ายส่วนตัวครับ ผมถึงจะลาออก ตอนนั้นที่ตั้งนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงมันเกินไปแล้วผมก็ยังคงไม่ลาออกนะครับ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีมาก แต่ว่าไปลาออกที่ผมบอกคือตอนที่แฟนตั้งครรภ์กฎข้อนี้จำให้ขึ้นใจเลยนะครับว่าถ้าคุณลาออกมาโดยที่คุณยังไม่มีรายได้มากกว่ารายจ่าย คุณกำลัง take ความเสี่ยง คุณกำลังแบกรับความเสี่ยงที่มันเกินความจำเป็น คุณกำลังแบกรับความเสี่ยงที่มันไม่สมควรแบกรับเว้ย และเมื่อคุณทำอย่างนั้น มันจะทำให้คุณถือความเสี่ยงที่เยอะ คุณจะเครียด คุณจะกดดัน คุณจะกังวล คุณจะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นสารพัดอย่าง จนสุดท้ายมันทำให้สภาพจิตใจคุณไม่สู้กับการทำธุรกิจครับ ดังนั้นผมจะใส่ใจเรื่องนี้มากว่าคุณต้องไม่ take ความเสี่ยงเกินไป คุณต้องอยู่ในจุดที่คุณมั่นใจแล้วว่าความเสี่ยงมันต่ำ พูดตามจริงนะผมผมเพิ่งสังเกตตัวเองเหมือนกันว่าผมอยู่ในจุดนั้นมาตลอดเว้ย ผมพยายามแบบ take ความเสี่ยงน้อย พยายามแบบทุ่มกับการหาเงินให้อีกการ side hustle มันมีรายได้มากขึ้นเนี่ยเยอะมาก จนมั่นใจจริงๆค่อยลาออก และนั่นคือกฎเหล็กที่คุณต้องจำเอาไว้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าสร้างรายจ่ายเพิ่มให้ตัวเองเด็ดขาดตอนที่คุณทำธุรกิจแล้ว เพราะว่า lifestyle inflation จะเป็นตัวทำให้คุณถูกฉุดลง ถูกดึงต่ำลง ถูกลากลง lifestyle inflation เป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก ถามว่าทุกวันนี้ lifestyle inflation เกิดขึ้นกับผมไหม เกิดขึ้นนะครับ เพราะถ้าคุณย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆของผมกับยุคปัจจุบันนี้ คุณจะเห็นเลยว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปเยอะมาก แต่มันไม่ได้ทำให้กระทบชีวิตของผมหรือรายได้ของผมนะครับ กว่าผมจะออกรถคันหนึ่งอ่ะผมผมลองถามคนเล่นนะ การที่คุณจะออกรถคันหนึ่งอ่ะ คุณอยากออกตอนไหน ก็บางคนเงินเดือนสี่ห้าหมื่นก็ออกแล้ว ถูกไหมครับ เพื่อความสะดวกความสบาย ผมรายได้สามแสนผมยังไม่กล้าออกเลยอ่ะ คิดดูดิ รายได้ผมสี่แสนแล้วอ่ะ ผมยังไม่กล้าออกรถอะตอนนั้นอ่ะ คิดดูดิ แต่สุดท้ายผมก็ตัดสินใจออกเพราะมันจำเป็นต้องออกรถแล้ว แต่ต้องขอบคุณพ่อแฟนนะครับ ที่เขาเอารถ Toyota Soluna มาให้ขับ เราก็ขับ Soluna คันเก่าๆของเขา ผมพ่อเขาอะยี่สิบกว่าปีอะนึกออกปะนั่นแหละ ผมอยากจะบอกคุณว่าอย่าสร้างรายจ่ายเพิ่มนะเว้ย มันจะเป็นกับดักที่คุณจะต้องเจอแน่เนี่ยแบบ เจอทุกคนเจอแน่และอย่าทำให้ตัวเองลำบากถึงขั้นแบบอดอยากปากแห้งไม่มีอะไรกินนะครับ มันจะไม่สนุกกับชีวิตคุณเลยโอเคปะ recap ขั้นตอน สามถึงห้า นะครับ step ที่ สามถึงห้า นี่ผมกำลังพูดถึงตรงกลางที่คุณกำลังจะ transfer ตัวเองนะครับจากงานประจำนะครับที่ข้อหนึ่งข้อสองคือการที่คุณต้องทุ่มเวลาส่วนมากเนาะข้อสี่ข้อห้าที่คุณเริ่ม balance ให้สองสิ่งนี้และให้รายได้มันมันสูงกว่าเงินเดือนจากงานประจำและมากกว่ารายจ่ายคุณและเมื่อมันเกิดขึ้นตอนเคสนี้แล้วนะครับตอนนี้คุณกำลังอยู่ในจุดคาบเกี่ยวที่กำลังสร้างรายได้ธุรกิจแล้วนะกำลังจะต้องแผนออกจากงานประจำและเนี่ยหลังจากนี้คือการที่คุณจะต้องตัดสินใจออกงานจากงานประจำแล้วตอนที่คุณมีรายได้มากกว่ารายจ่ายและไม่มีค่าใช้จ่ายเยอะเกินไปนะครับคือขั้นตอนที่หกคือการตัดสินใจและตั้งเป้าหมายให้ตัวเองอย่างจริงจังครับว่าฉันจะเอาจริงเอาจังกับการทำธุรกิจหลังจากนี้ของฉันคุณต้องโฟกัสเบนเข็มนะครับเบนเข็มทิศของคุณโฟกัสไปที่ธุรกิจของคุณเต็มร้อยครับเพราะถ้าคุณไม่สามารถเบนเข็มโฟกัสธุรกิจของคุณได้เต็มร้อยเงินในกระเป๋าคุณจะไม่มีทางเพิ่มขึ้นยอดขายธุรกิจคุณจะไม่มีทางมากกว่าเดิมแล้วคุณจะไม่สามารถไปได้ไกลมากกว่าเดิมแล้วคุณต้องทำให้โฟกัสของคุณ spot ไปที่ธุรกิจธุรกิจธุรกิจไม่ใช่งานประจำมันอาจจะเป็นคำพูดที่ดูน่าเกลียดหน่อยนะครับในมุมของคนเจ้าของธุรกิจอาจจะรู้สึกไม่ดีด้วยซ้ำที่ผมพูดแบบนี้ผมเข้าใจผมก็รู้สึกแน่นอนถ้าลูกน้องผมเป็นอย่างนั้นแต่มันคือความจริงเว้ยเราต้องเตรียมตัวที่จะออกจากงานประจำได้แล้วนะครับเมื่อรายได้อยู่ในจุดที่มากกว่าแล้วนะครับคุณต้องตัดสินใจตั้งมั่นกับตัวเองแล้วว่าฉันต้องลุยต่อฉันต้องไปต่อฉันต้องสู้ต่อและเริ่มนะครับที่จะวางแผนให้ชัดเจนว่าคุณจะมีรายได้เท่าไหร่ สามหมื่น บาทได้แล้วมันเท่ากันนะประจำแล้วเฮ้ยขยับเป็น ห้าหมื่น แล้วโอเค ห้าหมื่น แล้วนะฉันจะเตรียมตัวออกนะฉันต้องออกไปแล้วฉันจะมีเวลามากขึ้นมีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเลยไม่รวมเวลาอันนี้ยังไม่รวมเวลานอนนะคุณจะทำอะไรและตั้งเป้าหมายว่าคุณจะทำให้ยอดขายคุณโตไปเท่าไหร่ ผมขอ หนึ่งแสน บาทก่อนใน stage แรกทำยังไง หนึ่งแสน บาทกระจายวิธีการมันออกมาทั้งหมดเมื่อคุณสามารถกระจายมันออกมาได้เมื่อนั้นแหละคุณจะมั่นใจขึ้นผิดปกตินะครับและมันกลายเป็น step ข้อที่เจ็ดข้อสุดท้ายคือคุณเริ่มต้นสร้างชีวิตของคุณครับลาออกและออกมาสร้างชีวิตของคุณเองได้แล้วหลังจากนี้มันจะเป็นชีวิตจริงๆของคุณแล้วที่คุณจะต้องเจอโลกที่แม่งโหดร้าย เจอโลกธุรกิจที่มันเสี่ยงกดดันกลัวไม่มั่นใจสารพัดทุกอย่างครับนี่คือโลกความเป็นจริงที่คุณจะต้องเจอและอยากให้คุณจำเอาไว้นะครับว่าโลกไม่ได้สวยงามแบบที่คุณคิดถ้าตอนที่คุณทำงานประจำอยู่คุณอาจจะมองเห็นแผนการเป้าหมายชัดเจนและมองเห็นทุกอย่างสารพัดหมดเลยแต่ตอนที่คุณออกมาแล้วมันไม่มี safe zone ให้คุณแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันมืด มันมองไม่เห็น ไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับอนาคตแต่ขอให้พึงระลึกและจำเอาไว้นะครับว่า คุณมาถูกทางแล้วเว้ยนั่นแหละคือทางที่คุณกำลังไปมันถูกมากๆแล้วผมอยากจะเล่าเรื่องนึงให้คุณฟังก่อนที่เราจะจบคลิปวิดีโอนี้กันครับเมื่อ สี่วันที่แล้วนะครับ ผมไปนครสวรรค์มา ต้องเดินทางจากนครสวรรค์ไปที่เพชรบูรณ์ ซึ่งมันต้องผ่านถนนเส้นที่มันข้ามเขาไปใช่ไหมครับ แล้วประเด็นคือมันมีทางที่ดีและก็ที่มีหลุมเยอะ รวมถึงมันมีไฟบางบางจุดนะครับ กับไม่มีเลย แต่ส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่มี แล้วบังเอิญผมไปติดฟิล์มรถมาใหม่ เป็นฟิล์มฟิล์มแบบมืดนอกสว่างใน แต่มันค่าแบบมืดระดับหนึ่งอะเนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมก็คือ ผมขับรถในความมืดแบบมองมองแทบไม่เห็นอะไรเลยอะผมมองแค่ ระยะประมาณ สมมติรถจอดใช่ไหมครับ ตรงคุณคุณ imagine ว่าคุณกำลังขับอยู่ ระยะที่คุณ ถึงฝากระโปรงรถครับ สุดกระโปรงรถมันจะมีระยะประมาณนี้เอาเป็นทบเท่าหนึ่งอะครับ ก็คือเป็นสอง สองรอบ double อะระยะที่ผมมองเห็นมันคือแค่นั้นจริงๆเว้ยทำไมผมถึงเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟัง ผมสู้กับใจตัวเองมากว่าฉันจะถอยดีไหม ฉันจะไปทางอื่นดีไหม ฉันมาถูกทางหรือเปล่าวะ กลัวกังวลไม่มั่นใจ แต่ มันมีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับความคิดของผมก็คือ กูทำได้ กูขับโดยที่ไม่มีอุบัติเหตุได้ และกูจะไปถึงที่หมายได้ ผมอดทน ผมตัดสินใจและฟันธงที่จะสู้ ผมขับรถไปทั้งๆที่แม่งมองไม่เห็น แม่งน่ากลัวมาก แม่งมืดมาก ผมใช้เวลา สอง ชั่วโมงในการขับจากนครสวรรค์ไปเพชรบูรณ์ ในทางที่มืดๆนะครับ เรื่องนี้กำลังบอกอะไรกับคุณ ถ้าคุณออกมาทำธุรกิจของตัวเองแล้วรู้สึกแม่งมองไม่เห็นอนาคตเลยอะแม่งมืดมนมากๆอะผมจะบอกคุณว่า บางครั้งบางเป้าหมายหรือบางความฝันของคุณมันอาจจะมองไม่เห็นเส้นทางเลยเว้ย แต่ขอให้คุณ keep track ไว้อดทน อดกลั้นและเดินหน้าต่อแม้คุณจะมองไม่เห็น ความเชื่อ คือการที่คุณ มั่นใจในสิ่งที่คุณมองไม่เห็น แล้ววันนั้นผมเชื่อว่าผมสามารถทำได้ ผมเชื่อว่าผมสามารถไปถึงที่หมายได้โดยปลอดภัย และคุณล่ะครับ ถ้าคุณจะต้องออกจากงานประจำมาแล้วรู้สึกมองไม่เห็นหนทางข้างหน้าเลยคุณเชื่อและมั่นใจไหมครับว่า คุณจะไปถึงเป้าหมายได้ ผมอยากจะเป็นกำลังใจให้กับคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ผมเข้าใจดีเลยว่าแม่งจะรู้สึกยังไง ผมเข้าใจดีว่ามันจะกังวลแค่ไหน ผมเข้าใจดีว่ามันจะแบบมันอาจจะไม่มีใครเข้าใจคุณเลยอะมันจะมีคนไม่เห็นด้วยกับคุณเยอะมากเว้ย แต่ขอให้รู้ไว้ว่า คุณยังมีผม คุณยังมีเพื่อนอีกหลายคนมากที่กำลังเดินบนเส้นทางนี้เหมือนกัน และเขาพร้อม ที่ support คุณ แค่ต้องหาให้เจอว่าเพื่อนเหล่านั้นอยู่ไหนครับ ท้อได้นะครับ แต่อย่าหยุด แล้วก็เหนื่อยได้แต่อย่าถอยนะครับ ปัญหาเข้ามามันจะทำให้คุณเติบโตขึ้น ไม่ใช่เพื่อถอยหลังลง และที่สำคัญนะครับ คุณกำลังสร้างชีวิตของคุณ สร้างอนาคตของคุณ สร้างความฝันของคุณ ดังนั้นมันจะไม่ง่ายเว้ย ปราสาทที่แข็งแรง ปราสาทที่ยิ่งใหญ่ ไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียว มันใช้เวลาครับ เลือกเส้นทางให้ดี ชีวิตที่คุณตั้งใจไว้ ชีวิตที่คุณต้องการ ชีวิตที่คุณวาดฝันไว้ มันรอคุณอยู่เว้ย แล้วเจอกันที่ปลายทางความสำเร็จนะครับ